โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะมาอยู่ผมฟิฟซี่ตลอดแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ <coughs> หน้าเว็บไซต์ของมีแปดแปดนะครับคุณผู้ชมกับทุนสี่แสนในเกม Sweet Bonanza และวันนี้ ผม บอกเลยว่าจะมาจัดไม้ละสามแสน แต่ว่าถ้ามันแตกก่อนแตกแบบราคาที่ผมพอใจผมอาจจะหยุด เลยก็ได้นะครับแต่ข้างนอกคือไหลเงินดีมากดูดิดูดิ ไหลดีมาก แล้วในฟิลิปปินส์จะเป็นยังไงเนี่ยอยากจะรู้จริงๆนะ ดูดิ อุ้ย ตื่นเต้วตื่นเต้ว รับชมเพื่อความบันเทิงนะผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม้แรกไปเลยครับแสนสองครับวันนี้เราเล่น หนักไปเลยนะครับคุณผู้ชม เล่นหนักไปเลยนะสามแสนกูจัดแน่ถ้ามันไม่แตก แต่ว่าต้องดู time zone ของมัน <laughs> ต้องดูเทคนิค ดูหลายๆอย่างกันนะครับว่าเปิดนี้สมควรหรือยัง สวยครับคูณไม่น่าเกลียด อย่าลืมนะครับว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะ อืม ไอ้กูโอ๊ยหัวใจไม่จะไม่อยากจะพูด นึกว่ามาถ้ามานี่คือ อาจจะได้เลิกเลยนะคุณผู้ชม เอาแล้วไง สีน้ำเงินมาต่อโอ้โหไม่มา เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อโอ้โหกำไรหมื่นเดียวอยู่ เหลือจะเชื่อมากมองยังไงก็ว่ามาแน่นอนนะครับ แล้วคูณมันดีด้วยไง เสียดายเลยนะ วันนี้ได้เงินดีเว้ยเฮ้ย ไม่ว่าวเยอะนะแต่ก็ไม่ได้แบบหวือหวากำไรก็ไม่ได้เวอร์ไม่ได้อะไรเยอะเลย กำไรแค่หมื่นเจ็ดเองนะครับอืม อืมอุ้ยโอ้โห ถ้าไหลสักหน่อยผมว่าเข้าเลยนะนะ พี่ปินอะ เนี่ยข้างนอกคือมึงไหลเงินดีมาก ข้างในเป็นอย่างนั้นได้ไหม แล้วตัวคูณเป็นใจหน่อยนะครับมา ราคาเดิมครับผมไม่อยากจัดไม้สามแสนหรอกนะ ถ้ามันแตกก็จะได้เลิกไง อ้ายเอาหน่อยเว้ย ว่าวครับรอบนี้เปิดมาว่าว แก้ตัวได้ไหมโอเค ถ้ามันว่าวติดติดกันนะแย่นะ ตอนนี้ยังไม่มีตัวคูณนะอันตรายตรงนี้แหละมาแค่คูณสี่แย่มาก แล้วมันไปต่อไม่ได้ไง โอ้ย โอ้ย หัวใจฟิตปงฟิตปินไม่ได้เลยนะครับ เอาฟิตปินมาก่อน แย่นะนี่คูณไม่มี นี่ อ่ะรอบนี้คูณดีดูนี่จะเป็นยังไง ไม่ได้ดีมากหรอกคูณเอาแต่แบบ ไม่น่าเกลียด ลูกพีชสองลูกไม่มานะครับ แล้ว free spin ไม่ได้เพิ่ม กล้วยมาแตงโม ขาดทุนแน่ๆนะตานี้นะ ตอนนี้ขาดทุนแน่นอน โอเค เริ่มละเริ่มโดนละเราเริ่มโดนละ ใจเย็นๆนิ่งๆเราก็ยังแบบ เท่าทุนอยู่นะครับไม่ใช่เท่าทุนดิอันนี้ใช้กำไรซื้อละใช้ทุนซื้อเออ เฮ้ย โอ้เนี่ยที่ผมกลัวคืออย่างนี้เลยคุณผู้ชมไม่ให้เล่นนะครับ อันเนี้ยถ้าไม่ตายของมันเลย คือไม่ให้เล่น สุดจริง มึงดูดิสิบหมุนไม่ไม่ให้กูได้ขยับเลย ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกงเลยนะอันเนี้ยขี้โกงมากเลยนะ ชัดเจนเลยไอ้เหี้ยไม้นี้ต้องแตก ป๊าด ให้กูเล่นเลยนี่มันแบบ มันต้องเป็นเกมยังไงวะ แย่เม็ด โอ้โห องุ่นมึงก็เนาะ โอ้โห แย่แล้วครับทุกอย่างแย่หมดละ ฟรีสปินก่อนได้ไหมแตงโม แล้วดูคูณดิฟรีสปินก่อน เขียวลูกเดียวอีกแล้วเขียวอีกแล้ว เขียวกับแอปเปิลเสียดายมากโอ้โหถ้าเขียวมาแอปเปิลก็มาต่ออยู่แล้วอะ เฮ้ยตอนนี้คูณ ดีคูณดีอยู่มั้งไม่ได้นับอุ้ย เขียว คูณเท่าไหร่วะ เยอะอยู่ โอเครอด มาทำอะไรแสนหนึ่งแล้วครับ อืมลายสวยไม่ได้ ขออีก ไป ต่อแน่นอน โอเคน้ำเงิน น้ำเงิน ไม่มา แต่ก็โอเค ทำอะไรสองแสนแล้วครับเพราะเรามาสี่แสนนะ มันต้องอย่างนี้ หรือว่าชดเชยตะกี้แม่ง แย่มากกับแบบไม่ให้เล่นอ่ะมันไม่ใช่เลยนะเว้ย ให้ตายสิพับผ่า คูณสองมาเฉยเฮ้ย ลายนี้ไปต่อไม่น่าได้ขอเป็นคูณแทนละกันอุ้ยได้อยู่เว้ย คูณ ไอ้เหี้ยคูณไม่ยอมมาครับ อ้าวเรียบร้อย เลิกครับผมกูจะอยู่ทำไมล่ะครับ นะส้นตีน เล่นใจหายใจคว่ำหมดนะเกมเวนนี่ เลยครับกำไรสามแสนพอดีเลขสวยเลยนะครับ ลาก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม อยากเล่นเกมไหนคอมเมนต์มานะครับเจอกันคลิปหน้า bye bye จ้ะ